ตั้งแต่งานโดยแบบล่าสุดเนี่ยก็คือ Missin Thailand ใช่ในปี2002สากว่าปีที่แล้วเลยใช่เพราะว่าถ้าสื่อในยุคนั้นก็คือไม่มีใครอยู่ตรงนี้แล้วนะคะได้ไปไปพักผ่อนกันแล้วอายุเท่าไหร่เอายังอยู่ยังอยู่ขอโทษนี่นี่ยังอยู่มีอยู่แข็งแรงเหมือนเดิมเหมือนวันนั้นเลยอยจับไปอันนี้คือนานกันนวนันจะรับงานเดิมแนอก็ก็ต คือเป็นเป็นเป็นของเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องๆกันทนนนะะั้งนั้นค่ะไม่อยากจะเดินมาะ จริงๆเนี่ยต้องขอเขาว่าคิดยังไงที่เอาฉันมาเดินนแต่สิเพราะว่าในบรรดางานเดินแบบเนี่ยดิฉันก็มีเกียรติและภูมิมาตั้งแต่มิสเซี่ยนแลนด์ก็เห็นอยู่แล้วว่าเดินเป็นนักมวยนะแต่วันนี้ถ้าเขาอยากจะได้บรรยากาศที่แตกต่างเอาความเป็นมวยเป็นซอพาวเวอร์มาเดินบนงานเกาหลีก็ยินดีมากเมไหมันต้องดีขึ้นมันดีขึ้นบ้างไหมล่ะคะก็ยินดีค่ะยินดีคือเดี๋ยว่ามาด้วยใจเขาบอกว่ามาในคาแรคเตอร์ที่คือเขาบีบมันตั้งแต่ตอนบีบแล้วว่าเป็นตัวเองได้เลยพราไม่หวัง สบายเลยีดีสบายเลยค่ะมาินดีกับจูโน่แฮค่ะสติแบบเป็นกล้าวใจอยู่แบบน่าเใจอยู่นะเืใจแล้วก็มีคนบอกว่าทรงนี้ยเหมือนเจี๊ยบแล้วนะแล้วมีคนเจอเจี๊ยบก็บอกว่าทรงนี้ยเหมือนเชียร์ที่คําพรแต่ล่าสุดพอเรามาอยู่ด้วยกันกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะก๊อปไหมค่ะ เหมือนเชี่ยเหมือนเจี as, ma, <Mine>. ๊ยบเจี yeah, man, time, ๊ยบเหมือนเชียร์แต่เชียร์กับเจี๊ยบอยู่ด้วยกันเป็นก๊อปไมค์ไปเลยค่ะตอนนี้ตอนนี้คือมันเข้าการผมสั้นแล้วมันออกไม่ได้ใช่ไหมก็ออกไม่ได้ค่ะเพราะว่าพอมาเป็นทรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกไปถึงเบญจารกิตาความรักเมื่อเรามีอ่ามีการมีความฝันมีดนตรีและยังคงมีพลังสร้างสรรค์เราได้ในากการสัมภาษณ์นี้บ้างคะได้เหรอได้ได้อยู่ว่าเราหน้าเหมือนเดิมไหมหน้าเหมือนเดิมไหมมันยี่สิบปีแล้วนะคะเหมือนเดิมฮะหรือเรา ทำหล่นไงก็เริ่มหล่อทำหล่อเหรอเริ่มหล่อไงเออไม่รู้เหมือนกันนะเออว่าไงล่ะสาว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 เข้าหาเยอะไหมโอยก็มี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 เข้าก็มีเข้ามาค่ะนี้เราบอกเขาว่าอยู่ได้อยู่ได้คะอยู่ได้คุยกันรู้จักกันได้เออมีมัเปิดใจไหมเปิดใจเปิดใจก็ก็เปิดนะคะก็เปิดเหรอ ได,ได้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 ไดค,คือคือตอนนี้มันคือตอนแรกอ,ะ,อะเราถ้าเราประมาณ20กว่ากว่าใช่ไหมเราก็จะมีข้อจํากัดเยอะหน่อยพอสัก30อ่ะโอเคเริ่มเริ่มมีเป็นเป็นแบบความรักที่มั่นคงก็โอเคละอพอมาสักประมาณเริ่มจะใกล้เลขสี่เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ <laughs> เราคูจะเลือกไม่ได้แล้วเพราะไม่งั้นเชื่อว,ว่าไปถึงเลขห้าแน่นอน <laughs> ออไม่ติดไม่ติดไม่ติดค่ะไม่แม่จริงๆเราต้องบอกว่าเออเชื่อว,ว่าคือ อยู่มาเนี่ยความความรักมันคือแต่เราเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะว่าเราสบายใจกับคนไหนคือมันมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าพอความรักที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกับเอ่อคนที่เห็นอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันมันมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นเพศหรือเป็นอะไรที่แบบต้องผู้หญิงต้องผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นสบายใจกับคนไหนมากกว่าแล้วตอนนี้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอันไหนเข้าหาเรามากกันก็หลังๆก็เริ่มจะเป็นผู้หญิงแล้วแต่กเป็นผู้หญิงแล้วใช่ เคสของสาวๆไปแล้วก็ขอบคุณที่แบบว่าเขาบอกว่าเล่นกับใจเด็กหญิงขอบคุณเด็กหญิงที่รู้สึกมีใจค่ะมีคุยบ้างยังแบบลองเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยใช่ยังก็เปิดใจก็เปิดใจคุยแต่ว่าก็ค่อยๆล่ะค่ะค่อยๆเพราะว่าคือต่อให้เป็นใครก็ตามคือเหมือนมันมันต้องมันต้องให้เกียรตินะเออสาวผู้หญงคะในที่ถ่ายถึงว่าเปิดเรากลัวเก่ก็ช่วงนี้ช่วงี LGBT เขาเปิดวางไง คือจริงๆอ่ะส่วนตัวเชียเชียไม,ไ,ไม่ได้ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่แค่ว่ากับกับใครที่เราถูกใจที่จะคุยกับเขามากกว่าอยอ่างเงี้ยเออคนก็แบบว่าชอบบอกว่าโอ๊ยแบบก็บอกแล้วว่าเป็นทอมก็ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่แค่ว่าเราเป็นเป็นทรงเด็กชายเออทรงเด็กชายที่โอเคกับเด็กหญิงเออ่เราเราคะยังเงิน ค่ะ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 ไม่ไม่ฮะไม่ไม่ฮะโอเคไหมแต่ว่าหลังจากนี้คือถ้าใครแบบสนใจเราหรืออะไรเล็งเราไว้อยู่ก็มีสามารถเข้ามาได้เลย,ยคุหคนะคะดิฉันเหมือนโปรโมชั่นสินค้าที่แบบรีบมาหยิบก่อนเลขสี่เถอะอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะก็ยินดียินดีค่ะก็นอาจจะเป็นเราขอาไปหรือว่า ไม่เราไม่ค่อยเข้าไปตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะเราจะไม่ค่อยกล้าใช่กะกันกะกันพอเจอของจริงก็แจ้งเรียบร้อยอจริงคณแบบไหนที่แบบชอมารู้สึกว่าโอ้ใจเหลวใจเหลวใจเหลวอ่ะใจบางหระก็เราเราชอบคนที่ที่ใสอ่ะค่ะที่นิสัย มนเอาใจใส่การอะไรเงี้ยดูแลการอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราก็เป็นมนุษย์ยุ่ยนวุ่นวายอยู่แล้วเนาะทำอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ค่อยเป็นเวลาอยู่แล้วค่ะก<ม>็ะแบบว่าเออสบายใจคนไหนก็โอเคคนนั้นแหละเนี่ยแล้วตอนนี้คือไม่เยอะให้เราคุยทีละคนไม่เจ้าชู้ <laughs> ไม่เจ้าชู้ขนาดคยุยทีละคนคนยังบอกว่าเราเจ้าชู้เลยเออลูกลูเชี่ยเจ้าชู้ตรงไหนเนี่ยถตรง ค่ะนนั่แหละไม่ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าแต่เกลือเริ่มออกนะแล้วมีพี่รุตอ่ะเราไม่มีพี่รุตแต่ตากล้องแบบหลอกกับตากล้องไงฮะหลอกกับตากล้องไงบ้าไม่หลอกกับเขาหลอกมีแฟนยังเล็กคนนี้อะไรไอยังลูกโซ่เราก็เล่นกับใจเด็กหญิงเหมือนกันไม่ไม่เคยเจอเลยชื่ออะไรต้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟกัสโฟกัสรวมผักดันหน้าที่การงานเขา ไปให้ล้ลูกมาไปบ่อยลูก่สดะฮะสดหมคะมีคนคุยือยังไงมีแล้วเดเมื่อกี้ถ้าเราคุยกันแล้วนะว่าเราคุยกันยังคุยแล้วนี่ไงไม่คุยแบบคุยแบบนี้รู้จักกันเชิงรึกเกือบเกือบกืบเกือบกืบเกือบใช่จะเปิดตัวไหมถ้าถ้าสมมติว่าลงล็อกถ้าลงลอกจริงๆยังไม่ เปิดตัวไม่เปิดตัวไม่ได้เคยเปิดตัวด้วยตัวเองนะคือส่วนใหญ่นีจริงคุณ <c oughs> บ <laughs> อกไหมใช่ไหมารุน,นคือดิฉันเนี่ยไม่ได้ปิดดิฉันก็ใช้ชีวิตปกติแต่อยู่ดีๆจะพามาแบบอะมายืนสามคู่คนาเนี้ไม่เคยทําอย่างนั้น<อ>แต่มันมักจะโดนเปิดด้วยด้วยด้วยวาร์ปอยู่แล้วอ,อะไรอย่างเงี้ยกลัวไหมกลัวจะโดนเปิดวาร์ปไม่ไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่าก็ให้ให้เป็นความสบายใจของของเขาด้วยแล้วกันแล้วเตรียมกับคนที่คุยไหมว่าเออถ้าวันเด่งโดนเปิดวาร์ปเขาจะ โอยังไม่เคยถึงขนาดนั้นเลยโอเคไม่ได้ไม่ใช่เอาเหรอเหรอเอาเลยเหรอขอเลยเหรอไม่มีเพื่อนอยู่คนนึงน่ารักอยากให้รู้จักกันเออฝึกไปเถอะชื่อะเชียร์แล้วชื่อเชียร์อชียร์เราชื่อเชียร์ที่คำพรนะอ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องเหรอเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วดิเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วดิเรื่องอะไรกันเรื่องนี้ไงที่ที่ไป ชื่ออะไรนะคะวิลลี่อเคจ้มาแเอรปอวิลลี่ไปรักษาเล่นแล้เล่นแเล่นเลเห็นมึงกัดสีผมมาครัวแบบค็นมีรังแครแต่มีคนแคร์ยังอยังเีแล้วก้าบอกว่าไม่เช่าชู เรื่องอื่นจริงๆเหรอมีๆที่ไปให้กำลังใจเต้ยวันนั้นแหละด้อคน้อหนีแนมีกับแบกกลับมาลูกแบบบ้านหนีลูกคือก็ให้กำลังใจน้องค่ะเพราะว่าแบบคือเราต้องเราต้องรู้ก่อนว่าการแสดงเนี่ยคือเต้ยเป็นคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงแบบจริงๆน้อยแต่มากเออเออน้อยแต่มากไปดูกันเยอะๆนะคะเพราะว่าตัวหนังสือยังไม่ขึ้นเนี่ยเต้ยเขาไปแล้วนะคะ ไม่ได้ก็พิมตามใช่คือเชี่อจะขออย่างเดียวว่าใครจะไปดูเรื่องวิมานหนาเนี่ยแล้วอยากดูเต้ยพงศกรอย่าซื้อป๊อปคอนนานแล้วก็อยากเข้าห้องน้ำนานรีบเข้าลงนิดนึงเพราะเดี๋ยวงงว่าเอ้าวลงเต้ยเล่นเป็นต้นไม้เหรอคือเต้ยเล่นเป็นทุเรียนหรือเปล่ารากว่าเต้ยจับมาเมื่อไหร่อย่าซื้อป๊อปคอนนานนะคะไปดูน้องหนูเนี่ยรีบเข้าลงนิดนึงใช่แล้วแล้วพ่อหมีพ่อหมีเนีกลับมาอย่างแบบมันมีความคืบคืนอะไรจะกลับมาทำงานร่วมกันนะคะ เออเอาให้ตอนนี้มีละครเรื่องใหม่เปิดก่อนนะคะเ<อ>ป็นกำลังใจใหุ้่ตสาหกรรมละครเราด้วยนะคะ